สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาตัดแต่งพริกที่เขาสำลักน้ำเนาะเขาก็จะมีความเหี่ยวความอะไรก่อน เดี๋ยวตัดออกเราก็จะเอา มาขุดดินใส่เพราะว่า ฝนตกเราดินเขาเจื่อยออกหมด เจื่อยคือถลายออกเลย <laughs> ฝนตกแรงเอออยู่ทั้งนี้เด้อ ตัดเขาบบูละกันไกลก็ได้ ง่าพริกก็ค่อนข้างใหญ่เนาะเดี๋ยวเราจะมาตัดตบแต่งเดี๋ยวเราจะเอา อู้แต่ว่าเม็ดเขาหนาขึ้นกันนี่ทุกคนดูเม็ดเขาร่วงที่เขาเน่าเนาะช่วงฝนตกน่ะ เขาเน่าแล้วเขาหล่น เดี๋ยวจะ เอาดิน ขุดใส่เพราะว่าเขาเห็นราก สูงได้เหรอ ถ้าตัดออกหมดนี่ทุกคนว่าจะตายไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นยังไงเพราะว่ายังไงเราก็ต้องได้ทิ้งอยู่แล้วเพราะว่า เขา อะไรเขาเรียกอะไรนะสำลักน้ำ ระวังไว้ดีก่อน เราจะมาตัดแต่งกัน พริกที่เกิดธรรมชาติก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรเด้ล่ะเนาะเวลาเราตัดถูกเขาตัดออกทางโคนอ่ะเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเขาก็แตกงามงามแต่พริกที่เราปลูกอ่ะเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะเป็นยังไงมั่ง โอ้ยกรรไกรก็ได้ โอ้ กิ่งเขาก็แตกดีดีเด้อทุกคนดกด้วยเด้อ แต่ว่า พอหน้าน้ำเราเป็นอย่างนี้แหละสภาพนี่แหละเหลืองจ้า โอ้โห มีแต่หญ้า เดี๋ยววันหลังก่อนจึงจะมา ชำระสะสาง ตัวตัดก็ได้ เอาตัดเราดึงออกไม่ได้ดิตา กิ่งก้านเอาไว้นี่บ่ เหรอ อุตส่าห์หลอกอย่างดีเดี๋ยวไม่ให้ต้นเขาโค่น ถ้าไม่หลอกอ่ะต้นโค่นแน่นอน เพราะว่าลมแรง ตัดออกไป เพราะว่าเอาไว้หน่วยเขาก็ไม่น่าจะติด มีดอกได้ทุกคนแต่ไม่ติดหน่วยดอก ต้นโทรมแท้ๆตัดแต่งเข้าไปก่อนเนาะ เสียงป่า เสียงป่าเสียงลูกกบก็ไม่รู้ คุณน่ะ ดอกก็ดอกดกเด้ แต่ว่าเขาเฉา ตัดแต่งก่อน อันนี้ก็ตัดออกเนาะตาเนาะ แต่เขาก็น่าจะออก แต่ตัดออกหมดเลยเขาจะเป็นยังไงวะ มันจะมีใบหายใจไหมล่ะตา โอเค ตัดไปได้สองกอละ อันนี้กอหนึ่ง อันนี้กอหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาบำรุงเขาใหม่เนาะ เดี๋ยวเขาจะขุดดินนี่แหละ ปกปกปก เพราะว่าเขาเห็นรากเลยอะ ฝนแรงแล้วเขาสะดินออกหมด กิ่งนี่คือไม่มี ต้นนี้คือไม่มีกิ่งหน่อยทางใต้ล่ะคันนี้ ตัดไปเลยเนาะ ฝนก็ไม่ตกอีกแล้วทุกคนเอ้ย บัดเวลาได้ตกก็ตกเอาจน เวลาไม่ตกก็ไม่ตกอีก มั่งๆ ไปมั่งสักกะดีดอก คุณน่ะดอกกระจะเลย แต่ต้นเหี่ยว ไม่คือเนาะ เราก็ต้องทำการตัดแต่งกิ่ง เพื่อบำรุงใหม่ โอ้ย ตัดก็ไม่อยากจะออกด้วยเด้อ คนเลย ปล่อยทิ้งเอาไว้ตั้งหลายเดือนแล้วเด้นี่ เพราะว่าฝนตกช่วงทำนาเนาะ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดู ดูก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าน้ำท่วมตรงนี้ ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงไปอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมารอดูกัน เวลาเราตัดแต่งแล้วเขาจะเป็นยังไง มีบุ้งด้วยเด้ เสร็จแล้วทุกคน ทีนี้เราก็จะมาขุดดิน ไม่ได้เอาจกมาพร้อมเนาะ ทำไม่แล้วไป ต้องได้ถากอันนี้ออกอีก เพราะว่าเขาเห็นแต่ราก รากขาวกระจะเลย ตอกรากใหม่ รากก็ไปหมดละ ผุ คุณน่ะ โยกไปหมด เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่า เขาจะแตกตาขึ้นมางามไหม จะมาอัปเดตให้ดูเด้อ ถ้าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง โอ้ รกแท้ๆ อยากได้จกได้ตา <laughs> ส่วนพริกอันนี้นะ เขาเรียกพริกอะไรทุกคน หน่วยแบบเนี้ย อันนี้ก็ไปแล้ว โดนลม โดนฝน น้ำแช่ รากไม่แข็งแรงเหมือนพริกบ้านเราเนาะ เหี่ยวไปแล้ว ไม่น่าจะรอด หมดแล้ว ทีนี้เราจะมาดูสวรสเราดิ สวรสเราก็เริ่มออกดอกแล้วเด้อ งามงาม อยู่ข้างบนหัวนะก็เริ่มออกดอกแล้ว เครือนั่นออกดอกดี ตาอันนี้ไปไว้ไหนเนี่ย เหรอ ก็ออก เนี่ยมันต้องได้ถากออก แล้วก็ขุดดินใส่ ขุดดินใส่ ใส่ ใส่ ใส่หลายๆ ขุดดินออกไปอีท่าไหนไม่เหลือเลย เหลือแต่รากพริกเนี่ย พอเขาโต เสร็จแล้วก็จะถากหลุมเขาสักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราก็จะค่อยเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ หกคือว่าเนี่ยทุกคนเอ้ย ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ เดี๋ยวก็หมดหน้านาก็ได้เข้ามาอยู่กับสวนผักแล้วแหละ แต่ถ้าฝนตกบ่อยๆ คือเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำอะไรได้หรอกเนาะ เพราะว่าที่เขาค่อนข้างต่ำมาก โอเค เดี๋ยวเรารดน้ำจักหน่อยก่อน เดี๋ยวจะไปถากข้างหน้าสักหน่อยนึง รดน้ำให้เขาก่อน เม็ดพริกกระจะเลย ขึ้นไข่เด้ จะได้เอาเบี้ยไปปลูกใหม่ น้ำไหลออกหมด เราต้องขุดดินปกตรงนี้ น้ำไหลออก ไหลออกหมดเลยอ่ะ ไม่เหลือเลย นี่ เดี๋ยวจะถากตรงนี้สักหน่อยก่อน <laughs> แชะ ปึ๊บ ส่วนไอ้อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำใหม่ ให้พริกเขาแตกดีก่อน โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอเวลาเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย